สวัสดีวันพุธค่ะ ก่อนมื้อวันนั้น ข้าวอิหยังก็เบะ เขาเอิ้นหยัง ข้าวหยัง
ข้าวประดับดิน
ก่อนถึงวันข้าวประดับดินพรุ่งนี้ค่ะ ก็เตรียมอาหารห่อใบตอง ไปวัดละมื้ออื่นจ้า เป็นประเพณีเนาะ ของ มันมีแต่ภาคอีสานเฮาบ่ฮะ บ่รุด
ภาคอีสาน
บ่พอเด้นี่
นี่เด้
บ่รู้ว่าแต่ละภาคเฮ็ดคือกันหรือบ่จ้า ก็จะเตรียมอาหารแบบนี้แหละจ้ะ ห่อใส่ใบตอง ผลหมากรากไม้ แจ่ว ผักผลไม้ มีหลายอย่างจ้ะ นี่ก็เป็นองุ่น
โอ้ย เจ้าก็วางใส่อันนี้ค่ะ ขนมมัมมี่
นี่ก็องุ่นจ้ะ ซื้อมาแต่โลตัสบางค่ะ ก็จะมีผลไม้หลากหลายอย่างตามยุคตามสมัยนั่นแหละจ้ะ สมัยแต่กี้บ่มีก็บ่ได้ใส่ มาตกรุ่นลูกรุ่นหลาน สมัยมันเปลี่ยนไปก็มีหลายอย่าง นี่ก็มัมมี่ แม่กำลังห่อ นี่ก็ข้าวกระยาสารท ซื้อมา สมัยนี้บ่ได้เฮ็ดดอกจ้ะ ซื้อสำเร็จรูปเลย เตรียมตัวแล้ว มื้ออื่นตีใดก็เบะไปยายนี่
ตี 4
พรุ่งนี้ก็ตี 4 ค่ะ ก็พากันไปลงวัดลงวากัน พระสวดพระหยังให้แล้วก็ไปยายแล้วจ้ะ ให้บรรพบุรุษ ครอบครัวที่ล่วงลับไปแล้วก็พากันมาเอา ของอยู่ของกินบ่อึดบ่อยากลูกหลานพี่น้อง อันนี้โซนทางข่อยเด้อค่ะ โซนสกลนคร บึงกาฬ ก็สิเฮ็ดประมาณนี้ บ่รู้ทางภาคอื่นเฮ็ดแบบใด เขาเอิ้นว่าบุญข้าวประดับดิน บุญข้าวประดับดิน แล้วก็บุญหยังอีกบัดนี้
บุญข้าวสาก
ต่อไปก็เป็นบุญข้าวสาก อันนี้ข้าวประดับดินเด้อจ้ะ เขาเรียกว่าบุญข้าวประดับดินนะจ้ะ ประมาณนี้เนาะ ค่ะ เอาให้เบิ่ง บ๊ายบายค่ะ